สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ
เอา มาพี่น้องมา มื้อนี้พ้อกับบ่าวท้าว มากับหลานครับ เบิ่ง เอาไล่ส้นกันอยู่นี่ <laughs> บรรยากาศแดดครับพี่น้อง มาลงทะเลพร้อมตั๋ว เบิ่งเด้อพี่น้อง หนวดหมึก หนวดหมึก เอาหนวดหมึกล่อ หลานจั่งมานำ <laughs> หลานว่ากินป่นกินอันนั้น หลานบ่มาเว้ย เอาหนวดหมึกมา มาว่าซั่น เอามาพี่น้องเบิ่งหนวด มีหนวดงาม เบิ่งน้ำจิ้มถ้วยใหญ่ๆ เด้ เอาถ้วยใหญ่ๆ โลด ตำเองพี่น้อง ตำเอง บ่าวท้าวจัดการเองโลดมื้อนี้ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย จวดจาด มา ลงมือนำบ่าวท้าวครับพี่น้อง ผักกรอบมาแกล้มผักโหระพานะครับ ได้อันอิหยังก็ ทานตะวันนะครับ ยอดอ่อนทานตะวัน มาพี่น้องมา ลงมือเลยลูก
ครับ
มา หลานชายอยากกิน จัดไป มาเด้อพี่น้องเด้อ เบียดกันโลดเฮามื้อนี้ เอาลงบัดนี้ <laughs> เดี๋ยวหนวดหมึก กรอบบ่
กรอบครับ
ว้าย กรอบดีครับ โอ้ ฟังเสียงหย่ำ คักแต่เสียงหายใจนี่แหละพี่น้อง หลานก็ได้ ตัวนั้นเตามีบ่ข้างหลัง
บ่ครับ
มันหวานอยู่ ป๊าด ใส่เป็นหนวดเลย เดี๋ยวลุงเฮ็ดขึ้นคือกัน เฮ้ เนี่ย ว่างหั่นคือจั่งแดดบ่ส่อง <laughs> นั่งลงคือแดดส่องปั๊บโลดแท้พี่น้อง มันฮ้อนพี่น้อง มึงเช็ดเหงื่อก่อน ถ้าจะกินเหงื่อออก <laughs> คักหลาย โอ้ กรอบดีเนาะ
ครับ
น่า กรอบกรุบๆ ดีครับ ช่วงนี้ต้นไม้ นำต้นไม้ต้นไหลก็หาหม่องส้นยากพี่น้อง โอ้โห กินผัก พี่น้องว่าหลานชายบ่กินผัก กินแล้ว <laughs> คักอยู่ เอาไหล่เบียดกันพี่น้อง มันจั่งบ่หลุดเฟรม หนวดใหญ่เกินตัวนี้ แบ่งออกก่อน เอาแต่หนวดมา มันจะดีดใส่ตาลุงเนาะ ตบเลยเนาะ เคลียร์วับมานี่เข้าตาลุงนี่เลย ยากเลย หมึกกะแบบกรุบๆ ดีขนาด แบบหนึบๆ กรุบๆ กินยามใดกรอบยามนั้นบ่
ครับ
เอามือฉีกเอาติลูก เข้าตา ใส่เลย เออ บ่ทันต้วยกะบีโลดบัดนี้ หยดติ๋งๆ เลย กึ้มแล้วบัดนี้ อดสาว่านะพี่น้อง แสบตาโดนแล้ว <laughs> ทีแรกหมึกเค็มเนาะ
ครับ
เอาแช่น้ำไว้ เซาเค็ม อุ้ย
มันยังบ่ตายเลย
ระวัง บาดเพิ่นสิครึ้มไป มืด บาดเพิ่นจ้ามาแดด แจ๋แดดจำ แจ้งแฮงแบบ <laughs> อิ่มบ่ ฮะ
ยังอยู่ครับ
เบิ่งลุงฉีกให้ เอา เอา หัวใหญ่มันกินยาก ลุงฉีกให้บาดนี่ เอาเบิ่ง นี่ตัวนี้อันใหญ่ๆ นี่เบิ่ง ลุงฉีกให้ สามคำเนาะ <laughs> เอา หลานมักเด้ เอา ลุงลองมึงดูตัวใหญ่ โอ้ หุบซองเลยบ่
ครับ
จานว่ากินคำใหญ่ลุงฉีกให้ หุบซองเลยบัดนี้ เจ้าบ่กิน หมึกอิหยังคือกรุบๆ เดียว ฝนกำลังมา
เดี๋ยวก็ยิ้ม เดี๋ยวก็ยิ้มมาจาก
ฝนยังคือมาดีตั้ง 6 ปีครับ เสียงหายใจ เฮ้ย
บ่เป็นหยัง
เนี่ย เสียงกรุบๆ นี่เสียงหมึกนี่พี่น้องนี่ ว่าเขาบ่ได้กินผักเลย กรอบแบบนี้มันแซ่บ เนาะ ลุงกินถ่า หนักกว่า เจ้าคือบ่กินผัก
มันสิอิ่มก่อนครับ
<laughs> หลานย้านอิ่ม เลยบ่กินผักพี่น้อง บรรยากาศธรรมชาติพี่น้อง มีวูบๆ วาบๆ แหน่ มีครึ้มแหน่ มีแดดแหน่ ก็เป็นธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ เอาให้เอาตัวนี้ <laughs> ปันกัน หลานก็สู้ครับ งำบ่ถนัด ลุงเจ็บแข้วอยู่
อีกจักมื้อลุง อีกจักมื้อ
บ่หลายมื้อ มีต้นกระโดนนำตัวอยู่นี่ กำลังป่ง
แม่น
กำลังป่งใบ เอ้า บรรยากาศบัดสิแล้วผัดครึ้ม ตอนขึ้นต้นผัดแจ้ง บัดสิจบรายการผัดครึ้มแบบอึมครึมมา คือฝนสิตก แต่ทางหลังพุ้นแดดเด้อพี่น้อง แดดทางหลังพุ้น มาทางนี้ครึ้ม เพราะว่ามีขี้ฝ้ามาบัง ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกๆ ท่าน โอ้ <laughs> ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ที่ติดตามรับชมบ่าวท้าว โอ้ บัดสุดท้ายมาขายหน้าเจ้าของแท้บัดนี้ <laughs> กั้นไว้ก็บ่ฟัง <laughs> อิ่มหลาย <laughs> หลานหัวขวัญซ้ำบัดนี้ เอ้า ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ ที่เกียรติติดตามรับชม บ่ว่าสิอยู่ไสก็แล้วแต่เนาะ อาหารบ้านๆ แหน่ ขึ้นเข้าป่านะครับ ขึ้นบกลงห้วยลงทะเล พี่น้องยังติดตามรับชมคือเก่านะครับ ขอบคุณกำลังแรงใจนะครับ ที่มีให้กับบ่าวท้าว ช่วงนี้นะครับ หน้าบ่าวท้าวนะครับ ก็เริ่มเข้าสู่สภาวะใกล้ปกติแล้วพี่น้อง มันก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ บ่แม่นว่ามื้อนี้ปุ๊บ รักษา หรือว่าทำการไปหาหมอ หาหมอแล้ว มันสิเซาโลด บ่แม่นครับ มันบ่แม่นมโหสถ มันก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ มันก็เริ่มเข้าสู่สภาวะดีขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ดีกว่าเก่าหลายนะครับ ก็คือเบื้องต้นนะครับ บ่แม่นว่าฝ้า บ่แม่นว่าแพ้สารนั่น อันหยังเกาะพี่น้องว่า สเตียรอยด์ บ่แม่นครับพี่น้อง เพิ่นก็รักษาตามอาการมัน เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ เป็นเม็ดเลือด เป็นนำสาร เขาเอิ้นว่าเหมือนกับสารพิษตกค้าง คือบ่าวท้าวเว้าให้ฟังล่ะพี่น้อง กินต้มจางจืด แต่ว่าช่วงนี้บ่าวท้าวบ่ได้กิน คือเพิ่นบ่ให้กินติดต่อกันเกินจักมื้อบุนี่ ก็หยุดก่อนนะครับ หยุดช่วงหนึ่งก็ค่อยมากินอีก ค่อยจิบค่อยกินไปนะครับ พี่น้องที่มีลักษณะอาการเหมือนจั่งบ่าวท้าว ไปลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จางจืด รางจืดนี่ บ่าวท้าวว่าซ่อยได้ ซ่อยได้หลายพร้อมนะครับ ซ่อยได้หลายพร้อม คือหมายความว่าเป็นยาโบราณเฮานะครับ เป็นสารพิษตกค้าง แก้พิษแก้หยังนะครับ ได้เบิดนะครับ ก็ลองเบิ่ง เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ อีกเทื่อหนึ่งที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ คลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องสู่คู่สู่คนคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวได้นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ